อยู่ที่
สวัสดีค่ะ ก็มีโอกาสได้มาทำงานที่อำเภอหนองปรือนะคะจังหวัดกาญจนบุรี
ก็คืออย่างนี้ ที่นายมาดูสังเกตจากภูมิศาสตร์
แล้วก็
สาเหตุมันจะลำน้ำไม่เหมือนภาคอีสานลำน้ำภาคอีสานผมชิวมันจะเป็นลำตรง
ท่านก็อาจจะอธิบายให้ฟังว่า
พอน้ำที่มันมาปริมาณมาก
อำเภอหนองปรือนะคะ
ไป ไปถ้ามีพี่น้องประชาชนคนหนึ่งไปถมที่ถมอะไรเอาไม้อะไรไปใส่
ประวัติแล้วก็
มันจะเอ่อล้นค่อนข้าง
มีอะไร
ที่นี่จะไม่เกิดปัญหาน้ำแบบภาคกลางคือท่วมหลายเดือนหลายอาทิตย์จะเป็นลักษณะของน้ำไหลหลาก
ก็
คือท่วมทีเดียวแล้วรออีก3 ชั่วโมงมันก็จะเขาเรียกว่ามันจะลดมันจะไม่เป็นลักษณะแต่ไหลหลากนะครับไหลหลากนี่คือถ้าสมมติว่าพี่น้องมีพื้นที่เกษตรกรรมอยู่เนี่ยมันหลากเข้าไปเลยเนี่ยมันทำให้เกิดความ
ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะคะเผื่อใครจะมาสนใจมาเที่ยวนะคะ นี่นะคะก็จะมีบริการให้พักเป็นแบบเต็นท์กระโจม เต็นท์โดมแบบนี้นะคะแล้วก็มีรถด้วย ตรงนี้นะคะเป็นวิวอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้มีที่ให้นั่งทานแบบแคมปิ้งด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาที่ อ่างเก็บน้ำนี่นะคะเป็นจุดชมวิวเราเดินขึ้นไปเลยค่ะ ค่ะเป็นคำบูชาหลวงพ่อทันใจค่ะ เดี๋ยวเรามาสวดถวายบูชาหลวงพ่อทันใจก่อนนะคะ